ไม่ได้เอาใหม่ขอใหม่ขอใหม่ขอใหม่ ไม่รอดสวัสดีค่ะคุณผู้ชม 9CARTHAI ค่ะวันนี้นะคะเราจะพามา unbox แกะกล่องรถจักรยานไฟฟ้ารุ่น GY-450 กันค่ะสำหรับคันนี้นะคะก็สั่งมาจาก Lazada ในราคาประมาณ 8,000 บาทมาเรามาแกะกล่องดูพร้อมๆกันเลยค่ะว่าภายในจะหน้าตาเป็นยังไงกันบ้าง ตอนนี้เราก็แกะกล่องเรียบร้อยแล้วนะคะหน้าตาของที่อยู่ในกล่องก็จะประมาณนี้นะคะส่วนมากเนี่ยเขาก็จะประกอบมาให้เรียบร้อยแล้วแต่จะขาดแค่เพียงพวกแฮนด์นะคะแล้วก็พนักพิงหลังรวมถึงบันไดปั่นจักรยานแล้วก็ต้องมาติดตะกร้าเพิ่มเองนะคะทีนี้เราจะมาดูของที่อยู่ในกล่องกันว่ามีอะไรกันบ้างโอเคค่ะของที่ได้มานะคะก็จะมีถุงสีแดงแล้วก็มีตะกร้าแบบนี้มาเดี๋ยวเรามาแกะดูกันในถุงนะคะก็จะมีตัวนี้เป็นพนักพิงค่ะพนักน่าจะเป็นพนักพิงหลังแล้วก็ในถุงก็จะมีตัวกุญแจรีโมทนะคะมีให้2ชิ้นแล้วก็แมนนวล2อันเนาะแล้วก็มีพวกน็อตสกรูเอาไว้ไขของนะคะอันนี้จะเป็นกล่องสำหรับตัวอะแดปเตอร์ชาร์จไฟนะนี่ค่ะ ปึ๊บเป็นตัว charger นะคะ เขาก็จะเขียนไว้ว่า48โวลต์อันนี้ก็น่าจะเป็นป้ายทะเบียนรถยนต์ <laughs> แล้วก็มีบันไดนะคะบันไดติดตัวปั่นจักรยานตัวนี้นะคะอันนี้น่าจะเป็นที่ติดของนี่ตะกร้าแล้วก็มีตะกร้าให้ตะกร้าพลาสติกมีฝาปิดนะคะแล้วก็มีน็อตสกรูมาให้แบบนี้ก็น่าจะเป็นเอาไว้ไขพวกชิ้นส่วนต่างๆอะไรประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราขอเวลาไปประกอบก่อนนะคะเราจะมาให้ดูหน้าตาอีกทีว่าเป็นยังไงนะคะ ประกอบรถเสร็จแล้วนะคะรถที่เราสั่งมาเนี่ยเป็นสีดำนะคะแล้วก็มีสติกเกอร์ให้ประมาณนี้เนาะความยาวของตัวรถนะคะจะอยู่ที่ประมาณ150เซนค่ะความสูงจากพื้นถึงหน้าแฮนด์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ100เซนนะคะแล้วก็ช่วงตรงนี้จะอยู่ที่ประมาณ40เซนนะคะส่วนตัวรถเนี่ยจะได้เป็นโครงเหล็กสีดำนะคะแล้วก็ชิ้นส่วนอะไรต่างๆเนี่ยจะเป็นพลาสติก ABS สีดำแบบนี้เลยค่ะ ค่ะมาดูของที่ได้กันนะคะไล่ตั้งแต่ด้านหน้าไปเลยนะอย่างแรกเลยนะคะก็จะมีตะกร้าให้มีฝาปิดแบบนี้นะคะใส่ของเวลาเราไปตลาดเนี่ยก็ซื้อของมาใส่ได้ถัดมานะคะตรงนี้ก็จะเป็นไฟหน้าค่ะตรงนี้เป็นไฟหน้า LED เขาให้มา5ดวงแต่ว่ารถรุ่นนี้เนี่ยจะไม่มีไฟเลี้ยวให้นะคะตอนขับอาจจะต้องระวังกันนิดนึงนะคะแล้วก็จากตรงแฮนด์ถัดมาเลยตรงนี้ก็จะมีเบรกหน้าเบรกหลังให้นะคะรวมถึงมีตัวแตรตรงนี้ ซึ่งมันจะเปิดได้ก็ต่อเมื่อเสียบกุญแจแล้วเราก็เปิดรถรุ่นนี้นะคะเปิด1ทีปุ๊บบิดได้เลยและถ้าเปิดอีก1ทีก็จะเป็นไฟหน้าติดนะคะซึ่งสามารถบิดได้เหมือนกันหน้าปัดตรงนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรซับซ้อนเลยแค่บอกสถานะแบตแค่นั้นเองเนาะเราก็ดูจากตรงนี้ได้ว่าแบตเหลือเท่าไหร่แล้วพอมันเหลือน้อยเนี่ยเราก็เอาไปชาร์จไฟนะคะถัดลงมานะคะตรงนี้จะมีช่องใส่ขวดน้ำหรือใส่ของชิ้นเล็กๆได้ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นเบาะนะเบาะเนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังที่แบบว่าขนาดใหญ่ดีแล้วก็จริงๆสามารถปรับระดับความสูงต่ำได้ด้วยนะคะตรงนี้ถัดต่อมานะคะตรงนี้ก็จะเป็นเบาะนั่งคนซ้อนนะคะเป็นเบาะหนังแบบเป็นเบาะหนังนิ่มๆแบบนี้เหมือนกันแล้วก็มีพนักพิงมาให้ด้วยแต่ตรงนี้เนี่ยอาจจะเหมาะสำหรับเด็กๆหรือว่าคุณผู้หญิงที่ตัวเล็กๆนะคะตัวใหญ่ไม่น่าจะนั่งได้ซึ่งตรงนี้ค่ะเขาก็จะมีที่พักเท้ามาให้แล้วติดมากับตัวรถเลยนะคะทีนี้นะคะในส่วนของล้อค่ะล้อเนี่ยจะได้เป็นล้อสุญญากาศตัวยางเป็นแบบกันลื่นนะคะแล้วก็ขนาดของล้ออยู่ที่14นิ้วและตรงนี้นะคะจะมีตัวล็อกล้อมาให้ส่วนตัวขาตั้งนะคะก็จะเป็นขาตั้งเหล็กแบบนี้นะคะแล้วก็มีตัวล็อกล้อให้อีกทีหนึ่งโดยรวมก็จะประมาณนี้ค่ะค่ะสำหรับน้ำหนักรถคันนี้นะคะจะหนักอยู่ที่ประมาณ35กิโลค่ะแล้วก็จะรับน้ำหนักได้ประมาณ180กิโลค่ะความเร็วของรุ่นนี้นะคะจะอยู่ที่ประมาณ30กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็จะขับขึ้นเนินได้ประมาณ20องศาส่วนตัวมอเตอร์นะคะเป็นแบบ brushless ค่ะหรือแบบไร้แปรงถ่านค่ะแบตเตอรี่ก็จะเป็น48โวลต์12แอมป์นะคะใช้เวลาชาร์จประมาณ 3-8 ชั่วโมงและการชาร์จ1ครั้งเนี่ยจะใช้งานได้ประมาณ 30-45 กิโลเมตรค่ะ ค่ะมาดูกุญแจกันต่อนะคะรถเนี่ยเขาก็จะให้กุญแจรีโมทมา2อันนะการใช้งานเนี่ยก็ง่ายๆเลยก็คือจะมีตัวล้อตัวปลดล็อกนะคะแล้วตัวสายฟ้านี่ก็จะเป็นตัวเอาไว้เรียกรถนะคะส่งสัญญาณเสียงให้เราเจอรถแล้วก็ตัวกุญแจนี้ก็จะเป็นมีให้อีก2ดอกนะคะเป็นกุญแจแบบแมนนวลเอาไว้ไขนอกจากนั้นนะคะเขาก็จะมีกุญแจตัวนี้เนี่ยจะเป็นกุญแจสำหรับไขล็อกล้อด้านหลังที่เมื่อกี้เราพูดไปนะคะแล้วก็มีกุญแจสำรองให้อีก1ดอกทั้งหมดก็จะมีทั้งหมด6ดอกให้ประมาณนี้ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นรถจักรยานไฟฟ้ารุ่น GY-450 ที่เราสั่งมาจาก Lazada นะคะคันนี้จะอยู่ที่ราคาประมาณ 8,000 บาทค่ะยังไงเนี่ยก็ลองเอารุ่นไป search ดูนะว่าราคามันจะเท่าไหร่มันก็บวกลบกันไม่มากเท่าไหร่นะคะแล้วก็ในส่วนของการใช้งานนะคะเดี๋ยวจะขอไป test ก่อนนะว่ามันมีสมรรถนะที่ดียังไงแล้วเดี๋ยวติดตามกันในคลิปหน้านะคะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แง่